สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ชื่อคุณอะไรครับ
ดีจะสอบถามนะคะเปิดร้านค้าพอดี
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
ร้านขายเสื้อผ้า
ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งรีบ ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่ออภิญญาค่ะ
คุณอภิญญาอยู่ที่ไหนครับ
อยู่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
อ่าปาจีนครับปาจีนอ่าผมจะถามอะไรอาจารย์พูดได้เลย
เปิดร้านเสื้อผ้านะคะพอดีร้านค้ามันต่ำกว่าถนนเยอะมากเลยค่ะสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะค่ะ
ต่ำกว่าถนนสิบกว่าเซนสิบกว่าเซนนี่ถือว่าไม่เยอะนะอ่าแล้วยังไงต่อ
แล้วก็ หัน นะคะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยค่ะอาจารย์
อือหืออาการหนักเลยอยู่มากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งเปิดมาได้สี่เดือนแล้วอะค่ะ
เหนื่อยไหมสี่เดือนตะวันออกเฉียงเหนือถือเป็นทิศที่เหนื่อยมากเนาะเป็นทิศที่เหนื่อยมากทรัพย์มันไม่ได้เข้ามาตลอดไงคุณต้องขวนขวายพูดง่ายว่าถ้าคุณไม่ขวนขวายคุณไม่
เหนื่อยมากเลย ตะวันแล้ว
active หรือไม่ acting เนี่ยไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยแต่พอคุณขยับมั่งเดี๋ยวเดินเปิดประตูเปิดเข้าเปิดออกทำนั่นทำนี่อยู่ดีลูกค้าก็มา step ที่คุณบอกว่าพื้นถนนสูงกว่าพื้นบ้านระยะห่างจากพื้นถนนมาหน้าบ้านระยะห่างเท่าไหร่
เยอะเลย ติดขอบถนนสองเมตรอะค่ะ
ติดขอบถนนแสดงว่าขอบถนนกับบ้านคุณที่ใกล้กันมากเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าใกล้มันก็ไม่ดีเนาะเพราะว่ามันเตี้ยแล้วมันก็กลายเป็นว่าทรัพย์จะไปกองอยู่หน้าบ้านเหมือนกับลูกค้ามาหน้าบ้านแต่จับต้องไม่ได้เข้ามาถามมาถามมาถามสุดท้ายก็ไม่ทำแต่ถ้าสักสี่ประมาณห้าเมตรไปเนี่ยห้าหกเมตรไปเนี่ยยังถือว่าโอเคเลยเป็นผลบวกเลย แต่นี่มันใกล้มากไงครับใกล้มากแสดงว่าทรัพย์ที่มาตกจากถนนมาจะเข้าบ้านเรามันตกไปในแอ่งแล้ว
ว่า ค่ะ
รอครับต้องใช้ระยะเวลานิดนึงทิศเหนือตะวันออกเฉียงเหนือต้องใช้เวลาเกือบปีเลยนะกว่าจะดีขึ้น
อื
แต่คุณต้องรีบมานอนที่นี่ให้ไวที่สุดครับ
ม
ต้องรีบมานอนที่นี่ให้ไวที่สุด
โอ้ต้องมานอนที่นี่
ก็ผมยกตัวอย่างไงถ้าคุณไม่ได้นอนที่นี่ นะครับคุณไม่ได้นอนที่นี่แต่คุณทำธุรกิจที่นี่และคุณกลับไปนอนที่บ้านผมถึงบอกว่าถ้าฝนตกที่ร้านที่บ้านคุณได้น้ำฝนไหม
ค่ะ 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 อื
ไม่ได้ถูกไหม
ม ค่ะ
ในเมื่อที่คุณจะบอกว่าคุณกำลังจะทำที่อยู่ที่นี่อยู่แล้วก็ควรจะรีบย้ายมาอยู่ที่นี่มีลูกน้องไหมมีลูกจ้างไหมหรือว่าทำเองคนเดียว
ตอนแรกลูกชายอยู่แต่ตอนนี้ลูกชายไม่อยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็มันมีส่วนเว้าอยู่ตรงห้องนอนนะคะตรงมุมซ้ายมันจะเป็นแหว่งไปนิดนึงนะคะ
เยอะไหมมุมนั้นนะฝั่งซ้ายอะเยอะไหม ประมาณกี่เมตรที่แหว่งไปมีความหมายนะจุดที่แหว่งไปตรงนั้นนะอาจารย์บอกให้เลยนะถ้าเดินเข้าบ้านแล้วข้างหลังโซนฝั่งซ้ายหายไปเว้าแหว่งไปนะถ้าเกินสามเมตรสี่เมตรขึ้นไปนะ
อ๋อ มุมซ้าย ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายอายุสั้นนะถือว่าฝั่งมังกรหายไป
ผู้ชาย ผู้ชายนี่หมายถึงหัวหน้าครอบครัวหรือจะเป็นลูกคะ
ผู้ชายทุกคน
อ๋อ
จะอายุสั้นเข้าใจไหมครับเพราะว่าถือว่าบ้านหลังนี้ฝั่งมังกรหายไป แต่ถ้าเป็นข้างหน้าบ้านไม่เป็นไรแต่ถ้าหลังบ้านว้าวแหว่งอย่างนี้ไม่ได้
หลังบ้านท้ายสุดเลยซ้ายมือหนูต้องเอาอ่าต้นไม้มาปลูกเพิ่มด้านหลังด้าน
ใช่ ของคุณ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 ว้าวแหว่งกี่เมตรล่ะครับ
ถึงจะ ความลึกที่เว้าแหว่งไปนะคะประมาณหนึ่งเมตรนะคะ แล้วก็ด้านด้านกว้างก็ประมาณสองเมตร
โอ้ไม่เป็นไร
ไม่เยอะใช่ไหม
ไม่เป็นไรอาจารย์บอกแล้วถ้าเกินถ้าเกินสี่เมตรไปนะอันนั้นอันตรายแต่ตรงนี้ไม่เป็นไร